วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มาบอกทุกคนนะครับ ก็จะเป็นรางวัล login นะฮะ วันนี้วันที่ 24 นะครับ 24 ธันวาคมนะ Free Fire เขาก็แจกฟรีสิทธิ์ขั้นสูงนะครับนี่นะสำหรับใครที่ login เข้ามานะครับในวันที่ 24 นะครับ เวลาตี 4นะครับผมจนถึงวันที่ 31 นะครับ เวลาตี 3:59 นาทีนะครับ สามารถกดเข้าเกมมารับบัตรสิทธิ์ขั้นสูงได้ฟรีๆเลยนะครับ กดรับไปเลยนะครับนี่ปลดล็อกของรางวัลสุดพิเศษมูลค่า 10,000 เพชรโกสูงสุดรายวันเพิ่มขึ้น 100 ตามพิเศษจะแสดงขึ้นบนชื่อและ kill feed ปลดล็อกภารกิจขั้นสูงเพื่อรับสิทธิ์ขั้นเพิ่มนะครับ นี่แจกฟรีสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมนะครับ อย่าลืมเข้าเกมมาแล้วก็กดรับกันด้วยนะครับ ใครกดรับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ไปสนุกกับสิทธิ์ขั้นสูงต่อกันได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมครับกดรับในสิทธิ์ขั้นสูงเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ แล้วยังมาเจอกับตัวนี้อีกนะครับ ผมก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับ ว่ากดรับอันไหนก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็กดรับอันไหนก็ใช้ได้แค่สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นเดียวนะครับ สมมุติว่าเราไปกดรับในหน้าอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมในหน้าอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมก็จะแจกสิทธิ์ขั้นสูงฟรีใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าในหน้าของปฏิทินรายวันตรงนี้ครับเขาก็แจกสิทธิ์ขั้นสูงฟรีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่ารับอันนี้ใช้อันต่อไปได้ไหมไม่ได้นะครับผมรับเดือนนี้ก็ใช้เดือนนี้ครับรับอันไหนก็ใช้เดือนนี้นะครับต่อให้คุณจะรับ2อันมานะครับคุณก็ใช้แค่ได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับไม่ต้องงงกันเนาะแต่ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามที่ช่อง TikTok KTC Gamer มีจุดด้วยนะช่องหลักโดนแบนไปแล้วช่องใหม่อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ